ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
อีกหนึ่งที่ครับผม
อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง
ป้ายตั้งใหญ่
อควากลม
อควาเรียม
เหลี่ยม
ชินากาวะอควาเรียมเรียกว่าดังที่สุด
<laughs> เออ โอ้ถ้าพูดถึงชินากาวะนี่ชื่อนี้เขามาก่อนเลย
คนญี่ปุ่นพูดเองเลยว่าถ้าให้ถามว่าชินากาวะนี้นึกถึงอะไร
เด่นเรื่องอะไร
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชินากาวะที่นี่ไม่รู้ทำไมจึงดึก
ใช่ โอ้โหเด็กยันเด็กยันคนแก่มาหมดเลย
ใช่แล้ว แล้ววัยกลางคนอย่างเรา
โอ้โห เหมาะสมแล้วที่จะมากับใครสักคน
เห็นแวบๆว่ามีอุโมงค์ใต้น้ำมีโชว์
ได้
dolphin
เย้
แล้วก็มีฉลามเดี๋ยวไปดูกันว่าความเจ๋งเนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหน
ใช่ฮะ
แต่เชื่อว่าระบบจัดการของญี่ปุ่นน่ะทำ museum น่าจะน่าจะดี
อืม ชอบเลยล่ะ
อันนี้ต้องดูต้องดูระบบจัดการเดี๋ยวไปดูกันข้างใน
อืม ส่วนแม่ ส่วนมากแม่ก็มากับลูกนะ
แล้ววันนี้ปิดเทอม
อืม
เด็กมาทัศนศึกษาปิดเทอมทัศนศึกษาอ๋อใช่กันเต็มเลยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า หลังจากโดนโลมาฉี่ใส่ก็
ครับน้ำน้ำ
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
อยู่กันเป็นก้อนเลย
นี่โดน ถ้าดำน้ำทริปที่แล้วเจอแบบนี้เอ้ยก็เจอแบบนี้แหละ
เจอ
แนวนี้แหละ
แต่มันไกล
แต่นี่ข้างเหลือง
เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ตกบ่อย
ลักษณะแล้วก็คงจะขี่เป็นพาหนะได้อะ อ่าถ้าเกิดเป็นโอ้โห ในกระจกนี่ลดทอนความใหญ่เข้าไปอีกนะเนี่ย
เฮ้ยของจริงปะวะ
วิดีโอ ทำวิดีโอ present เปิด ฉลามฉลาม ดูฟันนะคุณผู้ชมดูตัวอื่นก่อนเลยดูฟันก่อนเลย โอ้หน้าตาดุโดยธรรมชาตินะฮะ น่ารักมากเลยเคยดูแต่ในแบบเรื่องหนังสารคดีเห็นตัวจริงแต่ชีวิตจริงนี่อยากไปแบบ เคยดูแบบ Discovery ที่เขาแบบไปทั้งเกาะเลยมีแต่เพนกวิน น่าอยากไปมากเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ดูแบบใกล้ๆชิดแบบนี้เพิ่งเห็นตัวเขาใกล้ที่สุดก็คราวนี้นะ
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน